อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กด กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
นี่ครับมื้อนี้พาเด็กน้อยไปเบิ่งสวนเด้อครับ อยากไปเบิ่งลิ้นจี่ ลิ้นจี่บ่รู้สุกหรือยัง
ไปอ้อมไปข้างหลังเลย
ไปนี่เหรอ
เออเป็นนี่ก็ได้
แม่ดูท่าหนูเดินนะ
อืม
เป็นไง
ดี โอ้โห
เท่ไหม
เออ ไปไป
ทุเรียน
ไปเข้าไปดูสิ
เฮ็ด
ไหนเห็ด
เออ
ไหนเห็ดทอง
เบิ่งว่าโมงนาน
โอ้ยสุกหรือยังหน่อยนี้
โอ้ทุเรียนใหญ่
ดูบอกมี่เลย
ขนุนโย
สุกหรือยัง
จะกินอ่ะ
โยจำภาษาอังกฤษขนุนได้ไหม
ยังยังไม่เท่าไหร่เลย
แม่จับมันได้ไหม
ไม่
ลองไหม
รออีกแป๊บนึงยังไม่ได้กิน
เบิ่ง
ไปดูลิ้นจี่ก่อน
ไปเบิ่งลิ้นจี่ดู
อยากกินลิ้นจี่อ่ะ
ดูก่อนเลยโอ๊ยไม่ได้นะพ่อ
ไม่เกิดเลย เกิดแล้วมีสิ
อ้าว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 
แดงแล้วบ่สุกแล้วบ่
อ้าวอ้าวบ่ได้ทีนี่ก็คือบ่ตกอีกแล้วตอนนี้
ไม่มีเหรอลิ้นจี่
เออ
นี่คือต้นอะไร
เนี่ยพอออกมันเริ่มสุกจากหน่อยแหละ
ลิ้นจี่
เริ่มแดงแล้วบ่
อืม
เบิ่งดู
นี่หน่อยนี่แดงที่สุด
ใส่
เออคุณอะเบิ่งนะโอ้คือบ่ดกบ่ได้
เฮ้ย นี่ไง
ปีนี้น้ำมาถึงบ่ยังไม่สุกของเรายังไม่สุก
เนี่ย อันนี้มันแกะ
ยังบ่สุก
บอกแม่ไป
อืม
โอ้แต่ว่ากำลังแดงนี่
กำลังแดง
เฮ้ย
มันมีอันที่แกอ่อนนำบอ
อืมเอาถือไว้ดิยังนะ
ยังไม่สุกเลย
รอก่อนนะ
อันนั้นมันกินได้
ยังกินไม่ได้
ไม่ได้มันหล่น
ป้อมเบิ่งอันนะ แดงมันน่ะถือว่าแดงมันนะ
เริ่ม เออ
แต่ว่ามันยังมีเขียวๆอยู่
เฮ้ย
แต่ยังยังยังรออีกแป๊บหนึ่ง
ในตรงนั้น
ไหน
นี่แถวนี้ใกล้ละใกล้ละ
ไป
เออกำลัง
อืม
ใกล้แล้วใกล้จะได้กินแล้วนี่
ใกล้แล้ว แต่ที่ตลาดมันสุกแล้วนะที่ตลาดอะ
มันแล้วแต่มองหรือเปล่า
เออ
ไปเบิ่งต้นนั่นดู
ไปดูดิลูก เดินไปดูดิ
อันนี้หนูเคยกิน
ได้หนูเคยกิน
เอาถือ
ลูกนี้แทบไม่มีลูกแดงเลยต้นเนี้ย
เนาะ
เออ
ดิเขาชิมกินได้หรือยัง
แดงแล้ว
แม่ทำอะไร เป็นไง หอมเหรอ
เปรี้ยว
กินดูตะ
<laughs> มันยังไม่สุก
ยังไม่สุกต้องรออีกแป๊บหนึ่ง
โยชิมไหม
มันก็เปรี้ยวมันก็กินได้หมด เดี๋ยวหนูขอดมดูก่อนว่ามันสุกยังได้อะ
กินได้ไหม มันยังเปรี้ยวอยู่ใช่ไหมรออีกสักสามสี่วัน
ฮึ
ไหน
รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมัน
พ่อดมพ่อลองมาดมดูดิ
วันนี้วันอะไร
ลูกดิบยังกินไม่ได้
วัน นี้วัน วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์เดี๋ยวไฟแม่จะระวัง
พ่อต้นนั้นคือต้นอะไร
ไหน
เนี่ย
มะม่วง ไปดูสิ
เปรี้ยวถึงสม
กินไหม
เปรี้ยวสมมะม่วงเลย
ว้าว
นี่มันอยู่ข้างบนนี่มะม่วงนี่
มันไม่ดก
พ่อพ่อพ่อ
โอ้มะม่วง ลูกใหญ่
ใหญ่มาก
โอ้โห โอ้
โอ้ทุบทุบ
ไป
บักไม่หนี
มักมี่ โอ้โห
อันนี้หนูรู้จัก
ต้น
แมมเบอรี่เราล่ะ
เรียว
คือต้น
เรียวมาดู มาดูต้นนี้โคตร
ไหว
หวายเหรอ
พ่อโคตรแม่บักมี
เออมันเป็นหนามมาอย่าไปอยู่ใกล้
เดี๋ยวมาดูต้นนี้
ป้า
ไปดูอะไรนะ
ป้าออกมาเบิ่งจะ
โอ้โห นับมึงดูจักหน่อย
จะมาแล้วมาให้หนึ่งสองสามสี่
ให้ลอง
ไหน
สองสามสี่ห้าหก
เนี่ยดูพี่ลิต้านับได้เยอะไหมนี่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสาม
อ่าข้างบนอีก
สิบสี่สิบห้าสิบหก
โอ้แต่มันนอนเด็ดเด็ดอัดหลัง
แม่
มันหล่นเหรอ
เนี่ยสิมาปูเออ
เน่า
มันเน่าอาทิตย์
ฮะสิมาปูอี
ดูมะม่วงสิ
เราไปดู
ไหน
นู่นต้นนู้น
ไปหลังคาถล่ม
อืม
ทำไมแม่ไม่ทำไมแม่ไม่พูดภาษาหนูบ้างอะ
ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาจีนกับภาษาไทย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไหนเยอะไหมมะม่วงดูสิ อ้าวเจอขนุนอีกแล้ว
เรียกว่าบริต่อ
มันเพื่อมันต้องเป็นตะหน่วยนะเนี่ย
ออก เรียกว่าแล้วพอเดี๋ยวนี้
พ่อมาดูนี่พ่อดู
บริต่อน้ำ
หืม
นี่
มา
มาเอามาเบิ้ง
ชิโร่
มันนอนกองเดียวชองอัน
เออ โอ้โห
หมื่นหมื่นหมื่นฟากไก่เลย
ลูกนี้ใหญ่กว่า
อืม
ยังไม่สุกสุกอยู่
ทุกคน
อีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะสุกอยู่มั้ง
ทุกคน
ว่าไงครับ
วันนี้เราจะมามา วันนี้เราจะพามารีวิวมะม่วงเน่ากันนะคะ นี่
อะไรอีกเนี่ย
อะไรนะ บักมี่เน่าเหรอ
เอาเอาไว้ มันกินไม่ได้
บอกเลยกินโคตรแรง
ครับ อืมไปไปออกไป
ตุยตุย
เบิ่งน้ำเลยเด้อ
เอ๊ะเอ๊ะ
น้ำลายเด้อ
ไหนขอบสระ
ไปดูอะไร
ไม่เห็นสระน้ำเลย
ดูที่ควายขึ้นหรือยัง
เอาหายขึ้นแล้ว
ควายขึ้นแล้วลีโอเล่นต่อเลย
เล่นอะไร
เล่นน้ำ
เจอมันจะมีปิงอ่ะ
ทำไมน้ำมันลดจังอ่ะ
ร้อนแล้วไง
ทุกคน ทุกคน
ว่าน
วันนี้เราจะพามาชม วันนี้เราจะพามาชมทุ่งนากันนะครับ
ได้ครับ
วันนี้เรามีภารกิจต้องให้ทุกคนตรวจสระน้ำ
โดดตัดน้ำเลยเหรอ ใครจะโดด
ตรวจ
ตรวจ
ตรวจสระน้ำให้ให้ห้ามให้ตกเด็ดขาดถ้าใครตก
ป้า
ฟ้า
เออไปไป
ป้าเอามะม่วงมันหรือเปล่า
ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่
เพราะมันเป็นสีม่วง
นี่ทางนี้ทางนี้
ไม่ใช่
ลิ้นจี่เห็นไหม
เปรี้ยวนะ
ไหนลิ้นจี
ไปลองสิเจ้าอยากลอง
ไหนสุกก็ยังไปดูสิ
เอาไปลองสักหน่อยไม่ใช่ มัน
ไปดูเนี่ย โอ้โห
ถ้ามันมันก็อีก
พ่อดูนี่
โอ้ยังไม่สุก
ถ้าหนู
แต่น้อยเดียวนะ
น่ะ
ไหนไหน
น่ะน่ะกระหนูนี่ของนั่นนี่
นี่เหรอ สุกหรือเปล่า
อุ้ยพ่อชนหนูอ่ะ
ไม่ใช่ ข้างบนอีก
ไหน
อ๋อรู้ไง
อีกหน่อยนึงอ่ะ
น่ะ
ที่มันอยู่หมากเดียวน่ะไม่ใช่
เอา ชิมดูสิ
ไม่เก็บไม่ได้ แม่เก็บให้หน่อย
โอ้ยหน่วยนี่ก็เอา เอาหน่วยทั้งหัวพอเจ้าน่ะมา อืมเขี่ยให้มา
คู่
อยากกินน่ะ
เอาชิมดูสิ
นี่หน่อยพี่ตาหมายถึงหน่อยนี่
โอ้ก็สูงเกิน มันต้องเอาไม้ซาวมาต่อยแล้ว
มาอันนี้
ไม่ทราบอยู่พอ
เอาของละ
ตามพบุญรถมันเตียงของ
เอ๊ะ
ไหนชิมดูสิ
ชิม ชิมให้พ่อดู
หันหันหันใส่กล้องดิ
หันหาพ่อดิ
เป็นไง
หวานไหม
หวานหรือยัง
ส้มไหม
หวาน
อร่อย
อร่อย
หวานหรือว่าเปรี้ยว
อร่อย
อ๋อพี่ถามว่าหวาน
เออ ให้มันชิมหน่อยอย่า
ไปต่อยเอา
อย่าอย่าโตะเขาให้เขาชิมนำให้เขาไปต่อย
ขอชิมหน่อย
ไปต่อยเอา
เป็นไง วันนี้
ได้กินหวานเปรี้ยว ได้กินหวานเปรี้ยว
สรุปว่ายังไม่สุก
ยังไม่สุกเลย ต้องรออีกกี่วัน
สี่วัน
สี่ห้าวัน เดี๋ยวค่อยลงมาใหม่นะ
วันศุกร์
บอกเร็วเดี๋ยวค่อยจะดูพามาดูใหม่นะ
พามาดูใหม่วันศุกร์
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย